ตัดไปดี นั่นแหละใช้นิ้วอะไรใช้นิ้วกลาง พับหูไปข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็ตัดส่วนเกินที่เกินตีนผมอะตัดเลยบนใบหูตัดลงมา ตัดลงมาให้มันตรงๆเลย นั่นแหละตรงๆลงมา ดี มันไม่โดนมันไม่หมด นั่นแหละ โค้งใช่ไหมให้มันโค้ง โค้งเป็นรูปตัวอะไรตอบ
รูปตัวยู
เก่งมากดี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 นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็ เล็มออก พับนี่เลยพับหูมาข้างหน้าเนี่ยพับหูเนี่ยแล้วก็หวี หวีหวีหวีมาหาหูใช่ไหม
อืม
ครับหวีมาหาหูพับหูไว้ แล้วก็ตัดขึ้นไปเลยตัดส่วนขึ้นไป ข้างล่างตัดข้างล่างขึ้นไปนั่นแหละ เอาไปเลย นั่นแหละเลี้ยวโค้ง นี่เชื่อมกับกลางใบหูนั่นแหละแถว พับหูลงมา นั่นแหละ หวีเข้าหาหูอีกหวีเข้ามา เกินจอนเกินหลังจอนตัดทิ้ง ดี เอาหวีไปหวีผมไปข้างหน้า หวีข้างหน้านั่นแหละเกินจอนตัดทิ้งเลยใช่ไหม ตัดโค้งไปรูปตัวอะไรตัว C ใช่ไหมเนี่ยโค้งเนี่ย ตัดขึ้นไป ดี เอาไปเลย ผลงานการตัดของช่างเย่เชียงใหม่นะ มาเรียนตัดผมชายนะครับวันที่2นะ ก็ให้ตัดหัวจริงเลยนะครับให้เริ่มตัดหัวจริงเลย เพื่อจะได้อะไรครับ จะได้มีความมั่นใจมีความกล้า ที่จะตัดผมชายนะตอนนี้กำลังฝึกหัดตัดทรงเสยนะครับ นั่นแหละ
ใช่
ดี ตัดให้โค้งไปถึงนู่นเลย ตัดให้โค้งขึ้นไปนู่นไปถึงนู่นเห็นไหม
อืม
หวีไปข้างหน้าก่อนใช่ไหมแล้วก็ตัดโค้ง โค้งไปรูปตัวอะไร
ตัวซี
รูปตัว C ตัดโค้งไป นั่นแหละ ตัดเลย เนี่ยเลี้ยวโค้ง เพราะว่าขมับมันโค้งถูกไหมครับเราก็เลยต้องโค้ง เยี่ยมแจ๋วทีนี้ทำบาง มันหนาใช่ไหม เธอก็หวีช้อนเอาหวีช้อนตั้งหวีขึ้น เลยหวีตัดทิ้ง นั่นแหละ ตัดเลยเลยหวีตัดทิ้ง แจ๋ว นั่นแหละ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับรับสอนตัดผมชายตัวต่อตัวนะ หลักสูตรเร่งด่วนครับนี่ช่างเย่เชียงใหม่กำลังฝึกหัดตัดทรงเสยนะครับ